สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดีกับเช้าวันใหม่ เป็นยังไงกันบ้าง พี่น้อง 2-3 วันที่ผ่านมากับบรรยากาศมินิคอนเสิร์ตของลูกสาวแห่งชาติของเรา ลูกสาวเราจัดหนักจัดเต็มไปเลย รวดเดียว 10 เพลงรวด เชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC ก็มีความสุขไปตามๆกัน ในความสำเร็จในความสนุกสนานก็มีผู้อยู่เบื้องหลังที่ทำให้ลูกสาวเราได้มีวันนี้ ก็มีพ่อโจแหละ ที่เราต้องยกไว้เป็นที่หนึ่ง แล้วก็มีอีกคนที่เราจะลืมไม่ได้ก็คือพ่อเอกของเรานี่เอง พ่อเอกเสียสละพาน้องอิ๋งไปร้องไปรำสมัยก่อนเนาะ ตามตลาดนัดไปฝึกกับครูเพลง แล้วก็เป็นคนแนะนำให้น้องอิ๋งมาอยู่วงสาวน้อย เนี่ยก็เป็นความประทับใจสุดยอดสำหรับความเป็นพ่อเนาะ แล้วอีกหนึ่งประทับใจก็คือพ่อเอกนี่แหละเป็นคนขอมาลัยคนแรกให้น้องอิ๋งในวันที่มาออดิชั่น วันนั้นถ้าจำไม่ผิดนะ ทำให้น้องอิ๋งมีกำลังใจขึ้นมา แล้วก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์สุดๆ จะเป็นวันไหนไม่ได้เลย ในวันเกิดน้องอิ๋ง พ่อเอกทำอะไรครับ ขึ้นรถแห่ ขึ้นไปร้องเพลงบนรถแห่ ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งรำ แม่หน่อยอุ๋งอิ๋งก็อยู่ข้างๆ โอ้ย พ่อแม่แฟนคลับ FC อยู่ข้างล่าง จวดอย่างเดียว จวดในกำลังที่ฝนกำลังตกอ่ะ ปานบุญบั้งไฟไปเลยแล้ว เขาเรียกบุญบั้งไฟเดือน 6ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ บุญบั้งไฟเดือน 7 วันที่ 13ที่ผ่านมานี่แหละ ม่วนกุ๊บสนุกสนานไปตามๆกัน ท้ายสุดนี้ก็ฝากช่องแขกคนกรุงใจมักม่วนให้ติดตามอยู่ในใจของแฟนคลับ FC สาวน้อย FC น้องอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วย ร่ำรวยเงินทองทุกคน อยู่ดีมีแฮงเด้อ สวัสดีจ้า